วันนี้แอดก็จะมารีวิวเจ้าตัวกล้อง Night Vision PVS31 รุ่น SD Plus นั่นเองนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่อัปเกรดมานะครับ ให้สำหรับตัวกล้อง Night Vision นั้นดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สเปคเดิมๆก็มีอัปเกรดคุณสมบัติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันอีกเช่นเคย ไปเลยจ้ะ เรามาพบกับเจ้าตัวกล้อง พี วี เอส รุ่น SD หรือรุ่น SD บวกก็เป็นโปรเจกต์ที่ทางร้านได้ผลิตเสร็จนะครับ เป็นรอบที่สอง ก็เรามาพูดถึงเรื่องคุณสมบัติของเจ้าตัวกล้อง ทางร้านได้มีการอัปเกรดให้ตัวกล้องนั้นสามารถมองได้ชัดมากขึ้นกว่ารุ่น SD นั่นเอง ก็ที่สำคัญ Signature นะครับ สามารถเปิดการทำงานจากตัวกล้องได้เลยนะครับ ได้อัปเกรดเจ้าตัว ไอ อาร์ ให้สามารถมองได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ เจ้าตัวกล้อง พี วี เอส รุ่นนี้นะครับ มันเป็นรุ่นจอกลมที่ทุกคนรอคอยนะก็จะทำให้รู้สึกว่าสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับผม การใช้งานนั้นเหมือนรุ่น SD นะ ซึ่งตัวนี้มันจะมีอยู่ประมาณ สาม โหมดด้วยกันนะ โหมดแรกนะครับจะเป็นการเปิดกล้องแบบปกติคือหมุนไปทางซ้ายหนึ่งทีครับ กล้องก็จะทำการเปิดนะครับผม โหมดที่สองนะครับจะเป็นโหมดสำหรับเสียบกล่องแบตนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นปกติก็คือจะคล้ายๆเหมือนโหมดแรกนะครับ โหมดที่สามจะเป็นระบบโหมด ไอ อาร์ โหมดที่เอาไว้มองกลางคืนที่มืดมากๆก็คือจะเหมือนรุ่น SD นั่นเองนะครับ แต่จะรุ่นนี้จะคมชัดมากกว่าเดิม ก็จบไปแล้วครับเจ้าตัวกล้อง Night Vision PVS31 หรือรุ่นตัว SD SD Plus นั่นเองให้ใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วครับในเกรดพลเรือนนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ Facebook Monkey Ghost นั่นเองนะหรือจองคิวได้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้แอดนานๆเปิดทีจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีจ้า
อย่าลืมกดติดตาม Monkey Ghost ด้วยนะคะ
Don't forget to click and follow Monkey Ghost.